สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับแจ็คมิตซู Channel นั่นเองฮะก็วันนี้เป็นอีกหนึ่งคลิปอีกแล้วนะที่จะมาทำการส่งมอบรถยอดนิยมอันดับหนึ่งเหมือนเดิมฮะในสองตัว Xpander Cross เอช อี วี สีเทาดำนั่นเองฮะเดี๋ยวผมจะมาสรุปง่ายๆครับว่าคันนี้ลูกค้าได้โปรได้ชุดแถมอะไรไปบ้างนะครับ ครับผมสำหรับ Cross เอช อี วี สีเทาดำคันนี้นะฮะต้องขออนุญาตเอ่ยชื่อลูกค้านะครับขอขอบคุณคุณมิ้นนะครับที่ให้ความไว้วางใจเนาะให้ผมทำการดูแลรถคิดแคมเปญแล้วก็ทำชุดแต่งให้ลูกค้าทั้งหมดนะครับต้องบอกเลยว่าเคสนี้เป็นเคสที่ลูกค้าต้องบอกว่ามีความค่อนข้างกังวลในการใช้งานค่อนข้างที่จะละเอียดมากๆครับผมก็เลยไขข้ออ่าความกังวลให้ลูกค้าหนึ่ง สอง สามทุกข้อไล่ไล่ไปเป็น step จนออกมาเป็นรถคันนี้แล้วก็ให้ความพึงพอใจลูกค้ามากที่สุด
มาครับ
เนื่องจากลูกค้านะครับผมค่อนข้างที่ใช้รถเดินทางไปต่างจังหวัดบ่อยและมีสัมภาระเยอะก็เลยจัดชุดแถมในส่วนของตัวที่เป็น Carry Boy นะฮะไว้สำหรับใส่บรรทุกบนหลังคานะฮะไม่ต้องกังวลที่ในกรณีถ้าเกิดมีสัมภาระที่หนักๆก็เอาไว้ใส่ด้านบนได้เรียบร้อยครับลงมาในส่วนของตัวกันสาดนั่นเองครับไว้สำหรับกันน้ำเข้าในส่วนของตัวรถนะฮะและถัดลงมาอีกนิดนึงครับในส่วนของตัวฟิล์มลูกค้าค่อนข้างมีความกังวลอีกเหมือนกันในเรื่องของการใช้งานว่ามันจะมืดด้านนอกมืดด้านในไหมอันนี้ผมใช้ในส่วนของตัวนาโนเซรามิกนะฮะที่เป็นในส่วนของฟิล์มที่มืดนอกสว่างในนะครับไม่ drop ในการใช้งานแม้เวลากลางคืนนะฮะถัดลงมาบ้องมือสวยๆครับกันรอยเหมือนเดิมนะฮะรอยขนแมวรอยขีดข่วนรอยแหวนรอยกุญแจนั่นเองฮะแล้วก็ให้ความสวยงามด้วยนะเป็นในส่วนของตัวสีดำนะฮะถัดมาที่สำคัญเลยครับลูกค้า request แล้วก็มีความกังวลใจอีกส่วนหนึ่งฮะในเรื่องของการใช้งานที่อยากจะนะฮะเหมือนประมาณว่าลูกค้ามีคุณพ่อคุณแม่หรือผู้สูงอายุอยู่ที่บ้านอยากติดกระไดข้างนะเพื่อให้ท่านนะครับผมได้เหยียบในส่วนนี้ขึ้นไปในห้องโดยสารได้อย่างสะดวกสบายครับเลยจัดอีกชุดหนึ่งครับในส่วนตัวกระไดข้าง Xpander มาฮะสำหรับอีกข้อหนึ่งนะครับที่พิเศษสำหรับลูกค้านะฮะ แตนแตนแตนเปิดปึ้ม แตนแตนแตน ยางอะไหล่นั่นเองฮะปกติจะไม่ได้มีมาจากโรงงานนะครับและ Xpander ไม่มีแล้วนะฮะเนื่องจากมาเปลี่ยนเป็นบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่เนื่องจากลูกค้า request มาว่าเวลาเดินทางไปต่างจังหวัดเดินทางไปที่ที่ไกลๆมีความกังวลใจในเรื่องของยางฮะอันนี้ไม่ใช่ปัญหาครับผมขจัดข้อกังวลใจอีกหนึ่งข้อโดยการหาแม็กอะไหล่แท้จากมิตซูนะครับผมให้ลูกค้าต้องบอกกันนะว่าในส่วนนี้มันใช้สำหรับเป็นอะไหล่นะฮะใช้ชั่วคราวนะฮะไว้สำหรับในกรณียางแท้นะฮะเกิดการแตกการรั่วการซึมเราใส่แม็กอะไหล่ตัวนี้นะฮะใส่เข้าไปเพื่อเอาไว้สำรองใช้ไปหาร้านปะยางหรือหาร้านที่ใกล้ที่สุดในการดูแลตัวยางนะครับจัดไว้ให้อีกหนึ่งชุดครับ ถัดขึ้นมาลูกค้าก็กังวลใจอีกครับว่าเวลาใช้งานกลางคืนฝาท้ายมันมืดมันไม่มีไฟชุดนี้ผมติดตั้งไฟ แอล อี ดี ให้นะครับผมในกรณีถ้าเปิดใช้เวลากลางคืนฮะเปิดฝาท้ายมาหรือประตูท้ายขึ้นมาตรงนี้ก็จะส่องให้เห็นช่วงล่างนะครับผมอย่างน้อยก็ยังให้ความสว่างในยามกลางคืนส่วนหนึ่งเลยนะฮะประมาณนี้ฮะและอีกข้อถัดมานะครับในเรื่องของการใช้งานระบบมอนิเตอร์ บี เอส เอ็ม Blind Spot นั่นเองฮะลูกค้าอยากได้ความปลอดภัยในเรื่องของเวลามี รถทางฝั่งซ้ายฝั่งขวาเข้ามาประชิดแล้วอยากได้สัญญาณเตือน ตัวนี้ผมก็จัดให้อีกชุดหนึ่งนะครับ สังเกตเดี๋ยวจะมีไฟเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นตัวไฟสีเหลืองนะครับ ในการเตือนเวลามีรถหรือมีในส่วนของตัวมอเตอร์ไซค์อ่าอย่างเงี้ยเข้ามาใกล้ปุ๊บก็จะทำการแจ้งเตือนแล้วก็มีเสียงดังภายในนะครับ ในส่วนนี้ให้ระมัดระวังไว้ บี เอส เอ็ม by Sport ครับ มาครับสำหรับท้ายคลิปเช่นเดิมนะครับ ในเรื่องของการสรุปแคมเปญตัวรถนั่นเองนะฮะ Xpander Cross เอช อี วี สีเทาดำคันนี้นะครับ ราคาต้องบอกก่อนนะฮะ ราคาปัจจุบันณตอนนี้นะฮะ จะอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับสำหรับสีเทาดำนะฮะ ตัวนี้นะครับ เป็นราคาปัจจุบันแล้วนะ ตัวนี้นะครับต้องบอกเลยลูกค้าได้แคมเปญนะครับพอดีลูกค้าเป็นในส่วนของกรณีซื้อเงินสด ผมให้ส่วนลดลูกค้าเพิ่มเติมจากตัวรถอย่างที่แจ้งไปนะครับ เพิ่มเติมเท่าไหร่หรือว่าเพิ่มเติมยังไงเนี่ย ให้ลูกค้านะครับผมโทรสอบถามมาที่ ศูนย์ แปด สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า แปด เก้า นะครับ หรือสามารถ inbox มาได้เลยนะครับ ว่าส่วนลดนี้เพิ่มเติมเท่าไหร่นะฮะ พร้อมกับนะครับตัวนี้นะครับผมขอสรุปแพ็กเกจนะครับ มีในส่วนของตัวเพิ่มเติมนะครับ ฟรีนะฮะในส่วนของตัวดูแลถึงใจเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง หนึ่งแสน กิโลนะฮะทุก หนึ่งหมื่น โล สิบ ครั้งนั่นเองครับตัวนี้เพิ่มเข้าไปอีกครับลด save ค่าใช้จ่ายลูกค้าโดยเฉลี่ยประมาณนะฮะถ้าเกิดลูกค้าไม่มีแพ็กเกจนี้นะฮะและเข้าศูนย์เนี่ยแล้วต้องชำระเงินเองนะครับจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย นิดๆประมาณนี้นะครับหักลบไม่เกิน ยี่สิบอ่าประมาณนี้สำหรับตัวแคมเปญลูกค้าก็ได้ฟรีอีกนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวครับชุดแต่งนะฮะในเรื่องของตัว กันศาสตร์ scuff plate นะครับเบ้ามือจับนะครับกล้องบันทึกหน้าแล้วก็กล้องบันทึกหลังนะครับในส่วนนี้ติดตั้งให้พื้นฐานครบทั้งหมดครับแล้วก็มีในส่วนของตัวกาไดข้างระบบ บี เอส เอ็ม rack Carryboy แล้วก็ยางอะไหล่นะฮะในส่วนของเป็นแม็กแท้ของมิตซูนะครับที่อยู่ด้านหลังนะผมก็ติดตั้งไว้ให้นะครับแล้วก็ในส่วนนี้ก็แพ็กเกจอย่างที่บอกดูแลใจห้าปีนะครับประมาณนี้นะครับก็ขอขอบคุณคุณมิ้นนะครับที่ให้ความไว้วางใจให้ผมดูแลรถคันนี้นะฮะก็ขอฝากไว้ครับ Xpander Cross เอช อี วี สีเทาดำคันนี้ ไว้ให้ท่านผู้ชมไว้เป็นตัวเลือกอีกคันหนึ่งนะครับสำหรับรถ เอส ยู วี ที่มาแรงณตอนนี้นะครับ ฝากคำท้ายคลิปครับขับสนุกแบบ Feel the Drive ครับ มีความสุขและขับขี่ปลอดภัยกับ Xpander Cross เอช อี วี สีเทาดำคันนี้ครับสวัสดีครับ
Mitsubishi Emotion ผสานการทำงานเครื่องยนต์ไฮบริดใหม่ เปลี่ยนความรู้สึกที่เคยเชื่อ กับเทคโนโลยีเพื่อการควบคุม ที่สมบูรณ์แบบทุกสภาพถนน มั่นใจทุกโค้ง มาตรฐานใหม่รถยนต์ไฮบริด สัมผัสพลังใหม่ ความรู้สึกใหม่ New Mitsubishi Xpander และ Xpander Cross เอช อี วี
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.